Okay.
ใช่ใช่
ที่ชิงธง
กันอยู่
อืมเอาแล้วบอก
อ๋อ
ไม้กอล์ฟเลย ว้า ตายหมดแล้วสมอง ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ต้องติดแล้ว โอ้ยวิญญาณอาฆาตแล้วน่ะ
อืมวิญญาณขาด ไม่ยอมตายใช่ไหม เหรียญที่สาม
สุราเมรยมัชฌปมานะ
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
มาแล้ววะอ่ะมาแล้ววะ
เนนคอสมาแล้ว เหรียญแห่งความสวย
กี่ทีอะ
เห็นราคาแล้ว
มันต้องมีบางมุมอันนี้ทีที่สี่ครับ ติดได้แล้
ดูดูดู
ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มามาเฉยวะ มาจนป่านนี้
เสียเบิกตังค์เล่นคาสิโนหน่อย
ไป ห้าครับ
เสียขอตังค์ไปเปลี่ยนชุดหน่อยดิ
เสียบกเด้งหมดแล้วดิ
เสียเบิกตังค์เล่นป๊อกเด้งหน่อย
ต่อไปต้องติดแล้ว
จะยี่สิบเหรียญแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ติดเถอะติดเถอะ ติดเถอะ
เน้นมาหนึ่งกระถา
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณี วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
มา
หัวหนึ่ง
โหมีสามเลยวะเนี่ย
เออ สามไม้
คู่กันอะ
โอกากะ
โอกากะคืออะไรอ่ะ
คืออย่าง
Okay.
ตีตันตี
โอ้แต่เพชรเพชรขาดเม็ดหนึ่งนะตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวพี่ไปเอามาใหม่
โอเคผม